พวกเราอาจจะเคยได้ยิน เรื่องที่เขา เลี้ยงหมา เวลาจะให้อาหารหมาก็จะ สั่นกระดิ่งไปด้วย ได้เวลาให้อาหารหมาทีไรก็สั่นกระดิ่งทุกครั้ง ทำอย่างนี้อยู่หลายวัน จนกระทั่งหมานี่รู้เวลา อันนี้พอ คราวหนึ่งเนี่ยเขา เพียงแค่สั่นกระดิ่งเฉยๆไม่มีอาหารจะให้มัน แค่สั่นกระดิ่งหมาได้ยินนี่มันก็ น้ำลายไหลทันที ทั้งที่ยังไม่ทันเห็นอาหาร หมามันจำได้หรือมันเชื่อมโยงได้ว่า ถ้าสั่นกระดิ่งแล้วก็ได้เวลาอาหาร และเมื่อได้เวลาอาหารแล้ว ได้กินอาหารก็จะ มีความอิ่มเอมขึ้นมา สั่นกระดิ่งทีไร ใจก็นึกถึงอาหาร พอใจนึกถึงอาหาร มันก็ น้ำลายไหลทันทีคือเกิดความอยาก นี่เขาใช้วิธีนี้จับปลาเหมือนกันเริ่มมีการทดลอง เอาปลามาเลี้ยง แล้วก็เวลาจะให้อาหารก็ มีการเปิดเสียงบางอย่างให้ปลามันได้ยิน แล้วทำอย่างนี้อยู่หลายวัน พอปล่อยมันออกไป จะเรียกมันเข้ามา ก็แค่เปิดเสียงนั้นเท่านั้น พอเปิดเสียงนั้นปลาได้ยินมันก็ เข้ามาทันที เพราะมันคิดว่า จะมีการให้อาหาร มัน จำเสียงได้ และมันก็นึกต่อไปได้ว่าเสียงนี้ หมายถึงอาหาร มันก็ ว่ายเข้ามาทันทีโดยที่ไม่ได้คิดอะไร วิธีนี้เขาก็ใช้ กำลังจะใช้เพื่อจะจับปลา แต่ว่าข้อเสียคือปลานี่ความจำมันสั้นนะ มันจำได้แค่10 วัน นะถ้าเลยจากนั้นไปมันก็จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าเขากำลังทำหาวิธี เพื่อจะให้ มัน จำได้ดีกว่านี้นะต่อไปการจับปลาก็จะ ง่ายขึ้นนี่เขาคิดแบบนั้นไม่ต้องไปหาปลาให้ปลามาหา ให้ปลามาหาตะข่ายเองนะ นี่คนเราก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ คนเราไม่ใช่เพียงแค่ว่า เวลา เห็นอาหาร หรือว่าได้กลิ่น หรือเพียงแค่เห็นภาพก็น้ำลายไหล บางที เพียงแค่ ได้ยินระฆัง นะที่บอกเวลา พอระฆังบอกเวลาเนี่ย มันก็จะรู้สึก สบายขึ้นมาทันที บางคนก็อาจจะรอเสียงระฆัง รอเสียงกระดิ่ง กระวนกระวาย แต่พอได้ยินเสียงระฆังบอกเวลากินอาหาร ความรู้สึกที่สบาย มันก็เกิดขึ้นทันที แล้วก็บางคนก็อาจจะ พลอยน้ำลายไหลไปด้วยก็ได้ อันนี้มันเป็นธรรมชาติ ของมนุษย์หรือว่า ของจิตก็ได้นะที่มัน เชื่อมโยงกันได้ ได้ยินเสียง แล้วก็นึกไปถึงสิ่งหนึ่ง ที่ทำให้เกิดสุขเวทนาขึ้น พอเกิดสุขเวทนาขึ้นนะมันก็เกิดความอยากขึ้นมาเกิดตัณหา แล้วคนเราซับซ้อนกว่านั้น นะอย่างเช่น เพียงแค่ได้ใช้ของสินค้าที่เรียกว่าสินค้าแบรนด์เนม เพียงแค่ได้ซื้อมัน หรือว่าไม่มีเงินซื้อก็ไปเช่ามา กระเป๋าราคา หลายหมื่นเป็นแสนก็มีเขามีให้เช่าเป็นวัน นะพอได้สะพายได้ใส่ มันก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมาทันที ทั้งที่ กระเป๋านั้นมันก็ไม่ได้ทำให้อร่อยหรือไม่ได้ทำให้ สบายเนื้อสบายตัว แต่ที่มีความสุขก็เพราะว่า รู้สึกว่า มันเท่มันทันสมัย หรือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหมือน ดารา ที่เขาใส่เขาสะพายเขาใช้ของชิ้นนั้น อันนี้ก็เป็นผลจากการโฆษณาว่าเห็น ดาราชื่อดังนางแบบ หรือว่านักธุรกิจชื่อดัง เขาสวมเขาสะพายเขาใช้ของชิ้นนั้น จนกระทั่งเรา มีความรู้สึกผูกติดนะเอาของชิ้นนั้นมาเชื่อมโยง กับคนคนนั้น พอเราได้ใช้เท่านั้นแหละ เราก็รู้สึกเหมือนว่าเราเป็นคนคนนั้นเลย เรารู้สึกเหมือนกับว่า ความเป็นคนเก่งความเป็นคนสวย ความเป็นคนที่ทันสมัยของคนคนนั้นเนี่ย มัน ซึมซับมาอยู่ในตัวเรา เราก็กลายเป็นคนเก่งคนสวย ทันทีที่เราได้ใส่ ได้สะพายได้ใช้ ของชิ้นนั้น อาจจะไม่ใช่กระเป๋าอาจจะเป็นรองเท้านะรองเท้านักกีฬา นะซึ่งไทเกอร์วูดก็ใช้ ไมเคิลจอห์นสันนักกีฬาบาสเกตบอลก็ใช้นะ พอเราใส่ เราก็รู้สึกว่าไอ้ความเป็นนักกีฬาคนนั้นความเป็นคนเก่งคนนั้นเนี่ยมันก็ กลายมาเป็นเราฉันคือคนเก่งฉันคือผู้ชนะ มันเกิดความอิ่มเอมขึ้นมาเกิดความเป็นสุขขึ้นมา อันนี้เป็นเรื่องจริงจังมากนะ วัยรุ่นในเมืองนอกนี่ถึงกับ ฆ่ากันเพื่อแย่งเอารองเท้า นะของยี่ห้อดังๆเหล่านี้เนี่ยมาใส่ อันนี้มันเป็นเรื่องของการ เชื่อมโยงกันนะระหว่างสิ่งที่เห็น นะแล้วก็นึกไปถึง อีกสิ่งหนึ่งที่เรา เกิดความชอบขึ้นมานะได้ยินเสียงระฆังแล้วก็มานึกถึงอาหาร หรือว่า ได้เห็น กระเป๋า ก็นึกไปถึง คนเก่งคนดัง แล้วก็เลย มีความสุขที่ได้ใช้ มันเป็นความสุขทางใจนะของมนุษย์เรานี่มันซับซ้อนกว่านั้น อาจจะไม่มีน้ำลายไหลนะแต่ว่ามันเป็นความสุขทางใจที่ได้ใช้ และจริงคนเรานี่มันปรุงแต่งไปได้เร็วมาก เพียงแค่ได้เห็นเท่านั้นนะ ได้เห็นยังไม่ทันได้บริโภค ยังไม่ทันได้กลิ่น หรือบางทีเพียงแค่ได้ฟัง มันก็ หวนไปนึกถึงสิ่งหนึ่งแล้วก็เกิดการปรุงแต่งขึ้นมานะให้เกิดเวทนาแล้วก็ตามมาด้วยตัณหา วิธีการโฆษณา ก็ใช้วิธีนี้แหละ โดยที่เจ้าตัวไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว บางทีโฆษณาบุหรี่ก็ไม่ต้องมีภาพบุหรี่หรือซองบุหรี่ด้วยซ้ำ อาจจะมีภาพดารา มีภาพ คาวบอย คนที่เป็นแมนมาดมั่น เป็นโคบาน ก็มีภาพนั้นแหละ แล้วก็มีชื่อยี่ห้อ นะว่าเป็นยี่ห้ออะไร ไม่มีบุหรี่ ไม่มีซองบุหรี่ สักซองเลย แต่คนเห็นนี่ บางทีมันก็เปรี้ยวปากได้เหมือนกัน กลิ่นก็ไม่ได้กลิ่นนะบุหรี่ภาพก็ไม่มี นี่คือการที่การปรุงแต่งของจิตนะ ที่มันเห็นสิ่งหนึ่งมันก็นึกไปถึงสิ่งหนึ่งทันทีแล้วก็เกิดเป็น เวทนาแล้วก็ตัณหาก็ปรุงเป็นอุปทานได้ อันนี้ก็พูดถึงสิ่งที่ชอบในสิ่งที่ไม่ชอบบางทีก็เราก็เห็นได้บางทีเห็นหน้าคนบางคน มันก็รู้สึกกระอักกระอ่วนขึ้นมาทันที นะเพราะว่าเห็นหน้าเขา ก็ไปนึกถึงเพื่อนของเขา นึกถึงเพื่อนของเขาก็นึกถึงการกระทำของเพื่อนคนนั้น ที่เขา ทำไม่ดีกับเรา ทรยศหักหลังเราไม่ซื่อสัตย์ต่อเรานอกใจเรา กลั่นแกล้งเราเอาเปรียบเรา พอคิดเท่านี้แหละไอ้ความโกรธก็พุ่งขึ้นมาทันที ความโกรธขึ้นมาแล้วพยายามสกัดพยายามไปห้ามมันก็เกิดความปั่นป่วนขึ้นมาในท้อง มันเกิดขึ้นเร็วมากภายในช่วงเวลาไม่ถึงวินาทีเท่านั้นแหละ ไอ้กระบวนการที่ว่าเนี่ยมันก็หมุนไป ไม่รู้กี่รอบเห็นสิ่งหนึ่งก็นึกไปถึงสิ่งหนึ่ง ไอ้ตัวที่นึกได้นี่มันก็เป็นเรื่องสติเหมือนกันนะสติคือความจำได้ แต่มันจำได้ในสิ่งที่ เป็นเรื่องนอกตัวแล้วก็เป็นความจำได้ในสิ่งที่ ทำให้เกิดทุกข์ที่เราเป็นมิจฉาสติก็ได้ หรือบางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องของความจำในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเราไม่ได้จำ สิ่งที่เป็นข้อมูลสิ่งที่เป็นรูปรสกลิ่นเสียงเท่านั้นบางทีจำความรู้สึกได้ ว่าสิ่งนี้มันทำให้เกิดความรู้สึกอะไรขึ้นมา มันก็เกิดทันทีที่เห็น คนคนหนึ่งก็นึกไปถึงสิ่งหนึ่งแล้วก็ปรุงแต่งต่อไปนะ ในการปรุงแต่งแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว นะแล้วก็ห้ามไม่ได้ บางคน เพียงแค่ได้ฟัง บางคนฟังพระเทศน์บ่อยๆหรือฟัง ถูกบังคับให้ต้องมาฟังเทศน์ฟังคำบรรยาย ใจก็ไม่ชอบพอได้ฟังแล้วมันก็ไม่สนใจฟังฟังทีไรก็ง่วงทุกที นะพอฟังแล้วง่วง ต่อไป พอเจอ ใครคนไหนมา แสดงธรรมหรือว่า เทศนาธรรมเนี่ย มันก็ง่วงทันทีเลย เหมือนกับว่า มันเป็น ความจำได้นะ มันเป็นการจำได้ไม่ใช่ว่าใจมันจำได้เท่านั้นร่างกายมันก็จำได้เลยนะ ร่างกายก็จำได้จิตมันก็จำได้ พอได้ฟังปุ๊บ ง่วงทันทีเลย บางคนง่วงแล้วรู้ว่าง่วงทำไง ต้องแก้ง่วงด้วยการสร้างจังหวะให้มันหายง่วง ต้องสร้างจังหวะให้มันเร็วๆมันจะได้หายง่วงทันทีเลยเนี่ยปฏิกิริยามันตามมา ร่างกายนี่ มันก็จำได้ นะมันก็ทำงานของมันทันที หรืออย่างบางคนสร้างจังหวะแล้วก็สร้างไปแล้วผิดวิธี เพราะว่าเพ่งเพราะว่าอยาก นะเพ่งแล้วก็อยาก พอทำไปแล้ว ทำไปได้สักชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็เครียดขึ้นมาทันทีเครียดแล้วก็ปวดหัวแน่นหน้าอก ก็ยังทำต่อไปทำต่อไป ทำอย่างนี้อยู่หลายวันเนี่ย มันก็ปรุงแต่งมันก็เป็นประทับแน่นในจิตใจว่าไอ้อาการแบบนี้แหละ การสร้างจังหวะแบบนี้แหละคือสิ่งที่ฉันไม่ชอบ หรือว่าเป็นการไปซ้ำตอกย้ำให้กับจิตใจว่าถ้าสร้างจังหวะแล้วเนี่ยมันต้องเพ่ง ถ้ายกมือทีไรเนี่ยจิตมันรู้ทันทีเลยว่าต้องเพ่งเพราะว่าเราทำงี้อยู่หลายครั้ง ให้บางคนเนี่ย พอทำไปสัก 2-3 อาทิตย์เนี่ยอย่างตัวผมเนี่ยทำไป 2-3 อาทิตย์พอแค่ยกมือขึ้นมาทีเดียว แค่ 2-3 ครั้งเท่านั้น มันเครียดขึ้นมาทันทีเลย นะมันเครียดเพราะหนึ่งจิตมันเพ่งทันทีจิตมันทำงานทันที และสองเนี่ยมันมีความรู้สึกตามมาคือความรู้สึกปฏิเสธความรู้สึกไม่ชอบมันก็เกร็งขึ้นมาทันที มันเหมือนกับเราเห็นหน้าใครบางคนแล้วมันกระอักกระอ่วนใจ ก็มีคนแบบนี้นะเราลองสังเกตดูเนี่ยพอสร้างจังหวะปุ๊บมันเพ่งทันทีมันเครียดทันที มันทำไปสัก 2-3 นาทีก็ทำต่อไม่ได้ อาการทางกายทางใจนี่มันรุมเร้าเข้ามา ต้องเปลี่ยนเป็นอิริยาบถอื่น นะกว่าจะ ทำให้ จิตมันลืมเรื่องนี้ไปหรือว่ากว่าจะทำให้จิตนี่มันเลิกเพ่ง แล้วก็ร่างกายนี่มันเลิกที่จะ มีปฏิกิริยาต่อต้านอย่างนั้นเนี่ยมันก็ใช้เวลา ไอ้ของไหนที่จำได้มันก็ลืมได้นะ เราก็จำได้ว่ามันต้องเพ่ง นะร่างกายมันก็ มีปฏิกิริยาทันที พอจิตเพ่งปุ๊บมันเครียดทันที แต่ว่า มันเปลี่ยนได้แก้ได้ เมื่อเราสร้างนิสัยใหม่ เอานิสัยใหม่มาแทนที่ก็คือว่า สร้างจังหวะเดินจงกรมก็ทำแบบสบายๆไม่ได้บังคับจิตนะ แล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้จิตฟุ้ง นะแต่ปล่อยให้จิตเนี่ยมันรู้สึกตัวได้ เหมือนกับว่าแทนที่เราจะกอดเสาไว้เราก็ พิงเสานะหรือว่า เราก็ ดูเสาอยู่ห่างๆดูแบบนี้นี่มันก็ใจก็อาจจะเผลอ ออกไปวิ่งเล่นโน่นนี่ พอสติเรียกให้กลับมาก็กลับมาอยู่ยง ดูเสา ดูห่างๆ ไม่ใช่เข้าไปกอดเอาไว้ หรือไม่ใช่ถึงกับมัดตัวเองไว้กับเสาไอ้การเพ่งเนี่ยมันเหมือนกับการกอดหรือการมัดตัวเองไว้กับเสาเพื่อที่จะให้ จิตมันไม่ไปไหน มันก็ไม่เผลอนะ มันก็ไม่เผลอไปไหนเพราะมันไปไม่ได้เพราะมันถูกมัดเอาไว้ แต่ว่าจะให้มันมีสติรู้ตัว มันก็ไม่ได้ อย่างที่บอกไว้แล้วว่า จะรู้ตัวได้มันต้องเผลอก่อน เผลอก่อนถึงจำได้ นะถ้าไม่เผลอมันก็ไม่มีเหตุที่จะต้องจำได้ แต่ที่มันเผลอเนี่ยมันถึงจำได้ งั้นเผลอบ่อยๆก็ทำให้จำได้บ่อยๆมันก็ทำให้มีสติแข็งแรงเข้มแข็งขึ้น คราวนี้มันก็ต้องมีโอกาสที่จะเผลอก็คือปล่อยให้มันมีอิสระที่จะเผลอบ้าง ปล่อยให้มันมีอิสระที่จะเผลอ นะเพราะว่าการเผลอนั่นแหละที่จะทำให้เรารู้ อาคารทีก็พูดว่ายังไว้ดีนะบอกว่า เสรีภาพเนี่ยมันจะมีค่าได้ก็ต่อเมื่อ มันรวมไปถึงเสรีภาพที่จะทำผิดด้วย เสรีภาพที่จะทำผิด การปฏิบัติหลวงพ่อเทียนนี่คือให้เสรีภาพกับใจนะ ที่มันจะทำผิดที่มันจะเผลอได้